สวัสดีครับพบกับ Guilty Zero นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมนะฮะ ชื่อ มันมีเกมชื่อว่า Nova 3 Freedom Edition นะฮะ เป็นเกม FPS นะฮะ ออฟไลน์นะฮะ ออนไลน์ได้ด้วยนะ กราฟิกก็ดีหน่อยนะ นิดนึงนิดนึงเป็นเกมเก่าแล้วนะ ของเกมรอบนะ ใครโหลดใน Play Store ได้ก็โหลดได้นะ ก็โหลดไปนะ ใครที่โหลดไม่ได้ก็ต้องโหลดจากแอปนอกนะฮะก็ เอาจริงๆเกมนี้เราสามารถโหลดในเว็บไซต์ทั่วไปได้นะ แต่ว่าผมไม่การันตีว่า จะไม่ติดไวรัสนะ ก็โคตรเสี่ยงเลยนะ อย่าไปโหลดนะ โหลดในแอปนี้ดีกว่านะ โหลดแอป TapTap นะฮะ เป็นแอปของจีนนะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะผมก็โหลดมาแล้วนะฮะ โอเค ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะ กดดาวน์โหลดเข้าไปฮะ มันก็เหมือนติดตั้งแอปทั่วไปฮะ ใครก็น่าจะโหลดเป็นนะ แล้วก็กดติดตั้งเป็นนะ โอเค หลังจากกดดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะ มันก็ เข้าแอปฮะ โอเค เข้าแอปแล้ว รอฮะ โอเค ตอนนี้มันขึ้นมาหน้า เกมให้เราดาวน์โหลดแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเรากด ติดตั้งแอปเรียบร้อยนะ กดเข้าแอป แล้วแอปแบบมันจะพาเรามายังหน้าโหลดเกมนี้นะ ทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องค้นหานะ แต่ถ้าเกมมัน ไม่ขึ้นมาให้เรานะ เราก็ต้องกดค้นหาอยู่ดีนะ โอเค ก็กดดาวน์โหลดไปนะ ผมเกมเนี้ยความจำนะฮะ มันเกือบ2กิกเลยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ให้เหลือประมาณสัก3กิกขึ้นไปนะ หรือมากกว่านั้นก็ดีนะฮะ เกมนี้นะฮะออนไลน์ได้นะฮะออนไลน์ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ข้อเสียก็คืออาจจะเจอโปรนะ เพราะโปรแม่งน่ากลัวเหลือเกินในเกมนั้นเนี้ยนะฮะ ออฟไลน์ก็ดีนะฮะหนุกดีหนุกเหมือนกันนะ มี Metal Gear ด้วยนะฮะ มันเหมือนมากเลยนะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็แค่มาบอกวิธีสอนการโหลดเกมนี้นะฮะ เพราะว่าผมไปเจอเม้นต์หนึ่งนะฮะเขาบอกถามว่าเกมเนี้ยมันยังเล่นได้ไหมภาคเนี้ยเล่นได้หรือเปล่า ผมก็บอกไว้ว่ามันได้นะ ก็ ในเมื่อได้นะ ผมก็เลยมาสอนนะฮะมาสอนวิธีโหลดนะฮะ ซึ่งทำคลิปนี้นะ มันไม่ยากนะ โหลดง่ายมากๆเลย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าผมพูด แบบติดติดขัดขัดๆนะ แบบติดอ่างนะ ผมขอโทษผมขออภัยด้วยนะพอดีพูดเร็วมันมักจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะฮะ ไม่รู้แก้ไม่หายเหมือนกันนะ โอเค ก็ เดี๋ยวจากนี้ไปผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมนะ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะแน่นอนว่าใต้คลิปนี้นะฮะ จะไม่มีลิงก์หลอกเหมือนในคลิป God of War เด็กนะฮะ จะไม่มีลิงก์หลอกนะ ผมสาบาน <laughs>